สวัสดีจ้า สิพามาเบิงเพชฌฆาตกำจัดยุงลายนะคะ ให้จับแน่ลูก จูดูไว้ นี่นะคะ ปลากระดี่ปลากระดี่ นี่นะคะเพชฌฆาต ของ ลูกน้ำยุงลายเขาก็ปล่อยไปเลยนะคะ นี่กระโดดลงไปแล้ว นี่บ่อซ้ำนี่บ่อ ทอซีเมนต์ของบีนี่บ่อลอยนะคะ ก็ใส่ไปประมาณ 3-4 ตัวนะคะ เอาอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาใส่ปลานกยุงสัก 3-4 ตัวนี่ เอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าลองมาแล้ว เพราะว่าปลาหางนกยุงค่อยตายไปเยอะ นะคะ เพราะว่าเวลาปล่อยน้ำออกไปนี่บีก็จะลืมข้าวเด้พี่น้อง ก็จะปล่อย ปลาหางนกยุงออกไปตาย <laughs> แต่กี้มีแบบหลายค่ะปลาหางนกยุงแต่ทุกมื้อนี้เธอก็ตายไปหลายนะคะ ก็เหลือบ่กี่ตัวเห็นบ่ บ่เห็นดอกพี่น้องมันสะท้อนแสงเนาะคือว่า ปลาหางนกยุงบี ในบ่อนี่เหลือประมาณอยู่4ตัวแล้วบีมาเบิ่งอีกทีหนึ่งคือแบบ ลูกน้ำยุงลายเต็มเลยจ้ะเพราะว่าเธอเอาบ่อยู่นะคะ เธอเอาบ่อยู่เพราะว่ายุงมันหลายเนาะ บีก็เลยไปหาปลากระดี่มานะคะ คนบีปล่อยลงแล้วประมาณ 3-4 ตัวนะคะพอดี อยู่เฮือนสูบบ่อปลานะคะ สูบปลาแล้วที่นี่ปลากระดี่มันหลายพี่น้องบีก็เลยจับมาเลี้ยงในบ่อนี่ค่ะ บีกำลังเอาน้ำใส่ที่นี่น้ำมันขุ่นเนาะข้างล่าง เพราะว่ามันมี ปลาบูปลาหยังบีก็เอาปลากระดี่มาลงนี่เป็น 10 ตัวแต่ก็ตายไปหลายเนี่ยเห็นบ่คะเมื่อกี้เพิ่นขึ้นมานะคะ ก็เลี้ยงไว้ถ้าเกิดตัวใดตายเขาก็สิได้เอาไปแทนเนาะค่ะเนาะเนี่ยกับบ่อหนึ่งนะคะแล้ว นี่ก็บ่อหนึ่งอันนี้เป็นหอยเชอรี่ ตัวใหญ่นะคะก็ใส่ปลากระดี่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะป้องกันลูกน้ำยุงลายได้เนาะค่ะเนาะประมาณนี้บ่อลอยนี่ใส่ประมาณ 3-4 ตัวนะคะเขาก็ใส่ลงไปถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีลูกน้ำยุงลายให้เขากินเขาก็สามารถให้อาหารปลาดุกได้นะคะ ค่อยๆ ให้เพิ่นไปเด้อค่ะเด้อค่อยๆให้ทีละหน่อย เพราะว่าเขาจะยังบ่ชินเขาเป็นปลาธรรมชาติบางทีมันก็จะเหลือจะกินหรือบ่กินก็บ่ฮู้แต่ว่า บีลองใส่เบิ่งบ่อนี่เมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือหมดนะคะ ถ้าบ่หมดเขาก็จะลอยอยู่จั่งซี้นะคะแต่ว่าหมดก็คือว่าเขากินนะคะ ค่อยๆปรับสภาพเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือเอามาฝากเด้อค่ะเด้อ เพชฌฆาตกำจัดยุงลายสำหรับคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อแบบนี้นะคะถ้าบ่ใส่นี่ก็คือว่า แน่นอนเลยค่ะ ลูกน้ำยุงลายจะเต็มเลยนะคะ เห็นบ่ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะไปหาผักหาอาหารมาให้เพิ่นกินนะคะ อัน สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝาก พี่น้องแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ